ส่องคอมเมนต์ชาวเน็ตลั่นถึงเวียร์ ศุกลวัฒน์หลังรู้ข่าวลือแต่งเดือนหน้า มีข่าวลือออกมาหนาหูเตรียมลั่นระฆังวิวาห์หลังจากที่พระเอกซุปตาร์ชื่อดังเวียร์ ศุกลวัฒน์เปิดตัวแฟนใหม่วิงกี้ดีกรีผู้บริหารก่อนหน้านี้ในอินสตาแกรมของที่คุณแม่พลอยไพรินคณารสได้โพสต์ภาพของว่าที่สะใภ้และลูกชายพร้อมทั้งระบุแคปชั่นว่า Love you all ซึ่งทำหลายคนเดาว่าทั้งคู่นั้นอาจจะเตรียมแต่งงานกลางเดือนหน้าเพราะปกติแล้วคุณแม่ของหนุ่มเวียร์นั้นอยู่ต่างประเทศแต่ตอนนี้กลับไทยแล้วล่าสุดในแฟนเพจ Facebook เจ๊มอย108ได้โพสต์ภาพพร้อมแคปชั่นว่าได้ยินว่าผัวจะแต่งงานกับน้องวิกกี้กลางเดือนหน้าหราแค่เปิดตัวกูก็น้ำตาไหลแล้วถ้าแต่งจริงกูไม่ดิ้นกับพื้นหราและข่าวที่กูได้ยินอีกเรื่องจากอีพุดเดอร์เพื่อนแอนนาพูดอีกละรอผัวออกมาพูดก็ได้รออย่างใจจดใจจ่อหลังจากนั้นต่างมีชาวเน็ตมากมายเข้ามาคอมเมนต์ทั้งแสดงความยินดีและมีบางส่วนที่อกหักแต่เอาเป็นว่าเรื่องแต่งงานต้องรอให้หนุ่มเวียร์ออกมาบอกเองจะดีกว่าค่ะ